องานจะเลิกแล้วบอกฟังโมฟังโมแล้วโมโมวันนี้ต้องชมปากขอบคุณน้องฟังโมวันนี้วันนี้ขอบคุณเจสี่มีสุขสัตว์คาเฟ่นะครับใช่ครับใช่คับน้องปากโมอะไรแบบนี้อยู่ปากปากโมใช่คุณปากนี่นะโอ้ตายแล้วนอนนี่มาเนี่ยนอนนี่อ่ะเฮ้ยใครดีเล่าให้เมียบอกนี่ ไม่หนี้ยไมเงยปากพวนยดูนี่สิใครดบางีนดวยวยพรไม่สมหวของผมเลยเลยใแข่งอ้าวไม่เข็นร